ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่สองร้อยสิบเอ็ด
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้าง ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วขอให้เจอเนื้อคู่ ขอให้มีความรัก ขอให้ร่ำรวย
วันต่อมา นั่นมันท่านนักบุญศักดิ์สิทธิ์เจียงซูซูและก็นายน้อยกูช้างเกอนี่นา พวกเขาทั้งสองคนมาที่นี่เพื่อช่วยพวกเรางั้นเหรอ สมแล้วที่เป็นนายน้อยกูช้างเกอก่อนหน้านี้ข้าก็เคยเห็นเขามาก่อนตอนที่เขานั้นช่วยพวกเราแก้ไขวิกฤตของผู้สืบทอดทักษะวิชามารเขานั้นช่างเป็นคนดีซื่อตรงและรักความยุติธรรมเป็นอย่างมาก ข้างล่างนี้ก็คือทางเข้าของสุสานปีศาจใต้พิภพ พระภิกษุผู้มีอำนาจจากภูเขาผอซานพวกเขาได้ตั้งรูปแบบค่ายกลไว้ที่นั่นเพื่อป้องกันไม่ให้ปีศาจหลบหนีออกมาได้ แต่ว่ารูปแบบค่ายกลพวกนั้นไม่สามารถผนึกพลังปีศาจได้ทั้งหมด อาตมาจะใช้สมบัติของยอดเขาฝอซานเพื่อเปิดทางให้กับทุกคน เดี๋ยวทุกคนโปรดอย่าอยู่ห่างจากอาตมาก็แล้วกันนะ เจ้าไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปข้างในก็ได้ รออยู่ข้างนอกนี่ก็แล้วกัน ไม่ ข้าอยากจะเข้าไปพร้อมกับเจ้า เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องของข้าหรอกนะ ทั้งหมดเป็นเพราะข้าที่ทำให้เจ้านั้นมามีส่วนร่วมกับการเดินทางในครั้งนี้ แล้วข้าจะปล่อยให้เจ้าเข้าไปเสี่ยงอันตรายเพียงคนเดียวได้อย่างไรกัน เฮ้อที่ข้าไม่อยากให้เจ้าเข้าไปนะ เจ้าจะกลายเป็นตัวถ่วงของข้าซะเปล่าๆนางผู้หญิงซื่อบื้อเอ้ย เอาล่ะทุกคนถ้าอย่างนั้นก็เข้าไปกันได้แล้ว ไม่คาดคิดเลยจริงๆว่าออร่าพลังมารในพื้นที่ใต้พิภพแห่งนี้มันจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้นะเนี่ย สถานที่แห่งนี้เป็นเพียงแค่บริเวณรอบนอกของสุสานปีศาจใต้พิภพ ดังนั้นพวกท่านทุกคนจงระวังตัวให้ดีด้วย ออร่าพลังปราณมานั้นหนาแน่นมากจนก่อตัวเป็นทะเลสาบ เอ๊ะ ที่อยู่ตรงนั้นมันคืออะไรกัน ที่จริงแล้วมันแปลว่าปราณปีศาจหรือว่าพลังปีศาจแต่ว่าแอดขอใช้เป็นปราณมารหรือว่าพลังออร่ามารเองนะขอรับ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจเองขอรับว่าทำไมแอดใช้ว่าปราณมารหรือว่าออร่ามาร เอ๊ะ เอ๊ะอ้ออ้อ นั่นมันคือดอกบัวที่สามารถทำลายวิญญาณได้อย่าเข้าไปใกล้มันเด็ดขาด พืชชนิดนี้มันได้กลืนกินพลังออร่าของปราณมารและเติบโตอยู่ที่นี่เป็นเวลานานมากแล้วภายนอกมันอาจจะดูสวยงามแต่มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นอย่างมากแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังหรือสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งเมื่อเข้าไปใกล้บริเวณนั้นมันก็ไม่อาจรอดพ้นจากการดูดซับวิญญาณได้
โอ้ น่าสนใจดีนี่ สมบัติล้ำค่าแบบนี้นะถ้าทิ้งเอาไว้เฉยๆก็คงจะเสียเปล่า
ไม่นะ นายน้อย อย่าเข้าไปเจ้าค่ะ ระวังตัวด้วย ใช่แล้วเจ้าค่ะ นายน้อย อย่าเข้าไปเลยนะเจ้าค่ะ ผู้ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาเขาตายเลยนะ กูช้างเกอร์นี่เจ้ากำลังจะทำอะไร
ของสิ่งนั้นมันเต็มไปด้วยพลังปราณมารนี่เขาต้องการจะทำอะไรกันแน่
เอ๊ะ นี่มันง่ายๆแบบนั้นเลยงั้นเหรอ แล้วนี่เขาสามารถหลีกเลี่ยงจากปราณมารนั้นได้ยังไงกัน ข้าเกือบลืมไปซะสนิทว่ากูช้างเกอเองก็เป็นผู้ฝึกฝนวิถีมารด้วยเช่นกัน แค่ออร่าพลังมารแบบนี้นะเขาก็ต้องมีอยู่แล้ว
ปีศาจ ปีศาจ ไม่นะ มันคือปีศาจที่อยู่ใต้ดอกบัววิญญาณ
มันมาแล้ว ระวัง
ดูท่าทางของนางซะสิ นี่นางต้องการจะปกป้องข้างั้นเหรอ ใส่หัวไปซะ เอ๊ะไปไปแล้ว ไอ้เจ้าปีศาจนั่นมันกำลังถอยกลับไปแล้ว
เป็นไปได้ไหมที่เมื่อครู่นี้นะเจ้าปีศาจมนุษย์สึกหวาดกลัวกับทักษะลับของท่านนักบุญศักดิ์สิทธิ์จากห้องโถงบรรพบุรุษมนุษย์ เมื่อกี้เจ้าได้ทำอะไรบางอย่างลงไปใช่ไหม
อะไรกันเล่า ทุกคนก็พูดให้เจ้าได้ยินแล้วไม่ใช่เหรอว่าเจ้าปีศาจนั่นน่ะมันกลัวทักษะลับของเจ้าต่างหาก ข้ามั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้จะต้องเป็นฝีมือของกูช้างเกินแน่ๆแต่ว่าเมื่อกี้เขาทำอะไรลงไป มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะทำให้ปีศาจที่แข็งแกร่งขนาดนั้นหวาดกลัวได้ ในเมื่อตอนนี้ไม่มีอะไรจะต้องกังวลกันแล้วถ้าอย่างนั้นพวกเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้เดินทางเข้าไปยังส่วนลึกของสุสานปีศาจใต้พิภพ
ตลอดทางที่พวกเราผ่านมาพวกเราก็จัดการปีศาจไปตั้งมากมายแล้วยิ่งพวกเราเข้าไปลึกเท่าไหร่ปีศาจก็จะยิ่งปรากฏออกมามากขึ้น พวกปีศาจเหล่านี้แข็งแกร่งกว่าครั้งที่แล้วที่อาตมามาเสริมกำลังของผนึกกักขังไว้ซะอีก อาตมาเกรงว่าพวกมันจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อผนึกกำลังนั่นอ่อนแอลง ท่านพี่กูท่านคิดว่าพวกเราควรจะทำยังไงต่อไป
ดูเหมือนว่าจะมีท่านและข้าที่สามารถเข้าไปยังส่วนลึกได้ด้วยระดับการฝึกฝนของพวกเขาทุกคนที่เหลือถ้าหากว่าพวกเราลงไปยังส่วนลึกด้วยกันข้าเกรงว่าพวกเขาทุกคนอาจจะเป็นอันตรายได้
ไม่นะ ข้าจะไปยังส่วนลึกนั่นด้วยเหมือนกัน เพราะยังไงท้ายที่สุดแล้วข้านั้นก็เป็นถึงนักบุญศักดิ์สิทธิ์ของห้องโถงบรรพบุรุษมนุษย์ นี่คือสิ่งที่ข้าควรจะทำ นักบุญศักดิ์สิทธิ์ซูซู เจ้าควรจะอยู่ด้านหลังนี้เพื่อดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บดีกว่านะ ส่วนเรื่องผนึกนี่นะปล่อยให้พวกเราเป็นคนจัดการก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าไม่มีแต่อะไรทั้งสิ้น แค่ทำตามสิ่งที่ข้าบอกก็พอ ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น เจ้าก็ระวังตัวด้วยนะ
ท่าทางของพวกเขาทั้งสอง นี่พวกเขาทั้งสองคน เมื่อพวกเราเข้ามายังส่วนลึก ดูเหมือนว่าปีศาจพวกนี้มันกำลังก่อจลาจลกันอย่างบ้าคลั่ง พี่กูท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังกลัวอะไรบางอย่าง ถ้าจะพูดให้ถูกต้อง ดูเหมือนกับว่าพวกมันกำลังหลบหนีเอาชีวิตรอดมากกว่าจะก่อความวุ่นวายนะ จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกผนึกไว้ที่นี่ มันกำลังจะออกมา จึงไม่น่าแปลกใจที่ปีศาจเหล่านี้จะเกรงกลัวการดำรงอยู่ในส่วนลึก และพวกมันกำลังหนีออกไปอยู่ข้างนอกโดยสัญชาตญาณ
อาตมาเข้าใจแล้ว แต่น่าเสียดายที่ในวันนี้มีพี่กูอยู่ที่นี่ด้วย ไอ้พวกปีศาจเหล่านี้ พวกมันคงไม่มีชีวิตรอดออกไปใช้ชีวิตอยู่ในส่วนภายนอกแล้วล่ะ อันที่จริงข้าไม่ได้คาดคิดเลยสักนิด ว่าพี่กูจะมาที่นี่ด้วยตัวเอง เพื่อมาแก้ไขปัญหาของสุสานปีศาจใต้พิภพแห่งนี้
พี่จินซานท่านเข้าใจผิดแล้วล่ะ ข้ามาที่นี่เพราะข้ากังวลว่าเจียงซูซูจะตกอยู่ในอันตราย ข้าไม่ได้สนใจเลยสักนิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นภายในสุสานขุมนรกปีศาจใต้พิภพนี่
พี่กูท่านนี่ช่างเป็นคนที่ตรงไปตรงมาจริงๆเลยนะ
พี่จินซานข้ามีคำถามที่อยากจะถามท่านสักหน่อย ผนึกของสุสานใต้พิภพนี้นะมันไม่น่าจะมีวิธีเสริมกำลังแล้วใช่ไหม การที่ยอดเขาฟอซานเรียกกำลังเสริมจากห้องโถงบรรพบุรุษมนุษย์และขุมกำลังจากที่อื่นๆเข้ามาด้วยนั่นมันจะไม่ทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตรายหรอกเหรอ
ถึงแม้ว่ายอดเขาฟอซานจะมีหน้าที่ปราบปรามสุสานปีศาจใต้พิภพนี่ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำแบบนั้นเลยสักนิด มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ และถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น ทุกๆคนก็จะตกอยู่ในอันตรายด้วยเช่นกัน กองกำลังฝ่ายธรรมะอื่นๆ พวกเขาจะสามารถยืนดูอยู่เฉยๆได้อย่างนั้นเหรอ
ถ้าหากผนึกนั่นมันไม่สามารถเสริมความแข็งแกร่งได้อีกแล้ว ทำไมท่านถึงยืนการที่จะลงไปยังส่วนลึกนั่นอีกกันล่ะ
ดูเหมือนว่าข้าจะไม่สามารถซ่อนมันไว้จากท่านพี่กูจริงๆนั่นแหละ จุดประสงค์ที่ข้าเดินทางมาที่นี่ ก็คือการมาตามหาสมบัติของทางยอดเขาฟอซานที่หายไปยังที่แห่งนี้กลับคืนมา ที่ข้าไม่ได้บอกเรื่องนี้กับทุกคน เป็นเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าอายสำหรับภูเขาฟอซานเป็นอย่างมาก
ย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น มีพระภิกษุผู้รู้แจ้งในยอดเขาฝอซานเขานั้นมีความปรารถนาอันแรงกล้าและเขาก็มีความพยายามที่จะแก้ไขความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในสุสานปีศาจใต้พิภพแห่งนี้ ดังนั้นเขาจึงเข้าไปในส่วนลึกของผนึกเพียงลำพังแต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเขาได้ถูกเวทมนต์คาถาของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่นั่นและก็โดนขโมยสมบัติล้ำค่าไป เขาหวังว่าสมบัติล้ำค่านั่นมันจะสามารถบรรเทาความทุกข์ทรมานบนร่างกายของนางได้เขาจึงได้ใช้สมบัตินั่นห่อหุ้มร่างกายของนางเอาไว้แต่น่าเสียดายที่จอมมารสาวตนนั้นมันช่างโหดร้ายและไร้ความปราณีเป็นอย่างมากนางไม่เพียงแต่ไม่ขอบคุณเขาแต่นางกลับสังหารเขา ดังนั้นบัดนี้เนื่องจากจอมมารสาวนั้นมันกำลังจะปรากฏตัวออกมาอีกครั้งข้าที่เป็นสมาชิกของยอดเขาฝอซานข้าก็ควรจะนำสมบัติล้ำค่าของยอดเขาฝอซานกลับมาให้ได้ สมบัติล้ำค่าที่ว่านั่นก็คือเสื้อคลุมวิถีเซน ปรากฏว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในสุสานปีศาจใต้พิภพนี่ ก็คือเสื้อคลุมวิถีเซนนี่อย่างนั้นสินะ เอ๊ะ เป็นไปได้ไหม ที่พระภิกษุเฒ่าที่ลงมายังที่แห่งนี้ตั้งแต่แรกเขาจะมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์หรือว่าเขาก็มีเจตนาอื่นแอบแฝงด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามตลอดเวลาที่ฉานหงอี้ถูกกักขังอยู่ข้าหวังว่านางจะอยู่ในสภาพที่ไม่มีสตินะ เพราะถ้าหากว่านางยังอยู่แบบมีสติแล้วก็ ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานที่นางได้รับตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา เมื่อนางได้เห็นหน้าข้าไม่ใช่ว่านางจะเอาความเครียดแค้นและความทุกข์ทรมานเหล่านั้นมาลงที่ข้าหรอกเหรอ ในเมื่อตอนนี้พี่กูก็รู้ความลับของยอดเขาฟอซานแล้วถ้าเช่นนั้นพี่กูข้าหวังว่าท่านจะปล่อยให้ข้าเดินทางไปที่นั่นเพียงลำพังจะดีกว่านะ อ๋อ เชิญท่านพี่จินซานตามสบายเลยก็แล้วกัน ที่ขอตัวไปคนเดียวแบบนี้เจ้าคงจะสามารถสัมผัสได้ถึงสมบัตินั่นแล้วสินะ เอาสิไปเอาสมบัตินั่นกลับมาให้ได้แล้วหลังจากนั้นข้าจะค่อยเอาจากเจ้าอีกทีก็แล้วกัน หืม ปีศาจแบบพวกเจ้าก็ใช้พลังปราณมารในการหล่อเลี้ยงชีวิตไม่ใช่หรอกเหรอ แล้วทำไม พวกเจ้าถึงได้ต้องการที่จะมาต่อต้านเจ้านายของพวกเจ้ากันล่ะ <laughs> จงคุกเข่าลงซะ สถานที่แห่งนี้ สุสานปีศาจใต้พิภพ มันเกิดจากหยดเลือดที่แท้จริงของข้าหนึ่งหยดในตอนที่ข้านั้นเป็นจอมมาร ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่หยดเลือดที่แท้จริงของข้า มันจะกลับมาสู่เจ้าของที่แท้จริง <laughs>